ในที่สุด ข้าก็ได้เจอกับสิ่งที่ตามหามาทั้งวัน ใช่ ใช่เลย มันคือของกินมื้อแรกของข้าตลอดทั้งเดือน ที่ไม่มีอะไรตกถึงท้อง ชีวิตของข้า ต้องร่อนเร่พเนจร พลัดพรากจากครอบครัวที่แสนรัก เพราะอะไรนะหรอ เพราะข้าและคนรัก ต้องหนีตาย การไล่ล่าจากสิ่งมีชีวิต ที่เรียกตนเองว่าสัตว์ประเสริฐ หรือมนุษย์นั่นเอง ผิดมากนะหรอ ที่เผ่าพันธุ์ของข้านั้นเกิดมามีหน้าตาเช่นนี้ ผิดมากใช่ไหม ที่พวกข้าเกิดมารักใคร่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน พวกข้าไปสร้างความเคืองแค้น อาฆาตให้กับพวกมนุษย์ในเรื่องอันใดเล่า พวกเขาถึงได้คอยตามล้าง ตามผ่านพวกข้ากันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ก่อนชีวิตของข้าในทุกๆวัน ล้วนมีแต่ความสุข หญ้า ผลไม้ ผักพืช มีให้กินอย่างล้นเหลือ มูลที่พวกข้าถ่าย ก็กลับเข้าไปเพิ่มอาหาร ให้กับสิ่งที่พวกข้าได้ขบกินเข้าไป สัตว์แต่ละเผ่าพันธุ์ ก็อยู่กันอย่างสงบสุข จะมีการล่ากันบ้าง ก็เพียงเพื่อเป็นอาหารประทังชีวิต เป็นมื้อๆไป แต่พอพวกมนุษย์ เข้ามาบุกรุก บ้านของพวกข้า คำว่าหายนะ ก็เข้ามาเยือนดั่งไฟไหม้ป่า ถาโถมเข้าทำลายล้าง โดยไร้ความปราณี ข้าอยากจะสาปแช่งให้พวกมนุษย์ทั้งหลาย กลับกลายเป็นผู้ที่มีแต่ความเมตตา ข้าอยากจะสาปแช่งให้พวกมนุษย์ ต่างมุ่งกันสร้างคุณงามความดี และข้าอยากจะสาปแช่งให้ทุกๆสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ กลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติอันสวยงาม เหมือนเมื่อครั้งเริ่มก่อกำเนิดโลกขึ้นใหม่อีกครั้ง แต่เอาเถอะ แม้วันและเวลาจะเรียกกลับคืนมาไม่ได้ แต่อย่างน้อย วันนี้ข้าก็ขอขอบคุณเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย ที่ได้มอบอาหารอันโอชะให้กับข้า ข้าจะค่อยๆแทะเล็ม กัดกินทีละคำ ทีละคำ จะค่อยๆริมรส ดื่มด่ำกับความอร่อย ที่เฝ้ารอคอยมานานแสนนาน ขอให้คำสาปแช่งของข้า ทุกๆประการ จงบังเกิดขึ้นจริงด้วยเทอญ